สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเอฟกู๊ดคาร์นะครับวันนี้มาอยู่เจ้า Honda Civic โฉมนางฟ้าปี 06 ตัวท็อปสุดนะครับ แอร์ Auto ภายในสีเบจนะครับ จอ Android ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดรอบคันกันเลยครับผม ด้านนอกนะครับคันนี้เป็นสีเงินสวยๆเงาๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ให้แดงเบิกให้ใหม่นะครับ ไฟหน้าขัดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ภาษี 68 ปลายปีนะครับผมล้อ TC 105N เบิกใหม่นะครับยางเวทเล็กนะครับผมจุบลมเลนะครับมี Hublink ด้วยนะครับผมกันสาดมูเก้นเบิกให้ใหม่นะครับผมฟิล์มติดให้แล้วนะครับผมระบบช่วงล่างเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดัง ระบบเบรกเป็น ABS มี Airbag ด้วยนะครับหางหลังเป็นทรงไท R นะครับโฉมเป็นโฉมไฟกลมนะครับระบบไฟติดครบทุกจุดโลโก้ให้แดงพวงมาลัยหลังระเบิดให้ใหม่นะครับผมหน้าหลังพวงมาลัยเลยครับเดี๋ยวดูด้านหน้ากันครับ ภายในนะครับผมสีเบจนะครับสวยๆนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับผมดูด้านหน้าครับผม ด้านหน้าเช่นกันนะครับผม สวยๆนะครับ จอเป็นจอ 2 ดินนะครับผมหน้าจอสัมผัสได้ แอร์ Auto นะครับผมระบบพวงมาลัยนะครับโลโก้ให้แดงเบิกให้ใหม่นะครับครอบเบรกมือคาร์บอนนะครับ หัวเกียร์คาร์บอนนะครับกระจกไฟฟ้า 4 บานใช้งานได้ครบนะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันเลยครับผม ห้องเครื่องคันนี้นะครับ แห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มเลยนะครับผม ข้างบนนะฮะช่วงบนแห้งๆเลยหน้าเดิมท้ายเดิมเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องเย็นๆเลยนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับผม คันนี้ครับผมเปิดราคาที่ 159,000 บาทนะครับผม ใครสนใจอยู่ก็แวะมาดูแวะมาชมกันก่อนได้นะครับ หรือโทร 087 089 2626 เอฟกู๊ดคาร์ที่บริการครับผม จัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรแรกนะครับผม ขอบคุณครับ